ฟลุคเป็นไงบ้างคะ2 ปีแล้วสำหรับ
เรื่องนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ยาวนานครับ คือจริงๆมันเขาเรียกว่าตารางที่ว่าจะ on ก็คือเหมือนปีที่แล้วเนาะ แล้วก็มันถูกเลื่อนมาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ด้วยความพร้อมในการที่จะฉายเรื่อง CG อะไรต่าง ๆ อะไรเงี้ยครับ เรารู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาที่แบบพร้อมจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ย เราก็อยากให้ทุกคน ฝากสนับสนุนด้วยภาพยนตร์ไทยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดู เพราะว่ามันมีความแปลกใหม่แล้วก็ทุ่มทุนสร้างสุด ๆ ครับ
เมื่อตอนเที่ยงเนอะเพิ่งจะประกาศแฟนมิทติ้งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
10 ปี
ใช่ครับก็อันนี้ก็เหมือนกันครับเรารู้สึกว่าเป็น10 ปีที่ถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะจัดแฟนมิตติ้งเดี่ยวที่เหมือนเป็นการขอบคุณแล้วก็เหมือนมาสร้างความทรงจำดีๆกับทุกๆคนนะครับก็มันเป็น10 ปีที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนมาตลอดครับ
เป็นแฟนมิทติ้งเดี่ยวแบบครั้งแรกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับที่ว่าใช้เป็นแบบว่าแฟนมิตติ้งเดี่ยวอะไรเงี้ยครับ
แล้วจะเก็บมาครบไหมคะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะในแบบแฟนมิทติ้งครั้งนี้
คือก็ต้องพยายามวางแผนเหมือนกันว่า ด้วยความมันเป็น10 ปีเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันดูแบบ เล่าเรื่อง10 ปีที่ผ่านมาของเราดีอะไรเงี้ยอาจจะเล่าผ่านบทเพลงหรืออาจจะเล่าผ่านอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับก็รอฝากติดตามด้วยครับ
ครั้งนี้เตรียมตัวมานานขนาดไหนคะ
อันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างนานพอสมควรครับคือจริงๆมี plan อยากจะทำมาตั้งนานแล้วแหละครับเป็นหลายปีแล้วแต่ว่าช่วงก่อนมันก็ติดด้วยสถานการณ์โควิดบ้างอะไรเงี้ยคือบางทีเราอยากให้แฟน inter fan ที่เขาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถบินมาร่วมงานเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เรารู้สึกว่าช่วงนี้มันน่าจะเหมาะที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วช่วงเดือน11 11ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ทีนี้แบบว่า10 ปีที่ผ่านมาเราร่วมงานกับคนเยอะมากเราจะให้ใครมาขึ้นมาบนเวทีกับเราบ้างคะเนี่ย
ครับ โอ้ไม่สามารถที่จะเชิญมาครบหมดทุกคนได้นะฮะ แต่ว่าทีเนี้ยจะเชิญใครมาเนี่ยต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางคนเนี่ยที่เราอยากจะชวนเข้ามาบางคนเขาอาจจะติดงานอะไรอย่างนี้
ใครคะที่อยากเชิญมาคะ
บอกไม่ได้จริงๆเราอุบไว้ก่อนดีกว่าคือเราอยากจะอุบไว้จริงๆว่า guest เนี่ยจะเป็นใครแต่ว่าตอนนี้ก็ อุบไว้ก่อนเพราะว่ายังคิดไม่ออก
น่าจะเป็นสักกี่คนน่าจะเป็นสักกี่คน
<laughs> น่าจะประมาณคนสองคนเนี่ยแหละครับ
เอ้ยน้อยไปหรือเปล่าคะ10
นี่
ปี
10 ปี
หรือว่าพิเศษ
10 ปี10 คนงี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โห
แต่ละ guest แต่ละคนนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับตัวเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเกี่ยวกับตัวเราด้วยหรืออาจจะเป็นคนที่เราอยากร่วมงานด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
เอ้ยมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
ใบ้สักนิดไหมคะคนที่เราอยากร่วมงาน
คือตอนเนี้ยยัง <laughs> ไม่ได้ติดต่อคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าใครที่จะแบบว่ามันตอบโจทย์เรามากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็คงต้องดูดีๆก่อนอะไรเงี้ย
นักแสดงหรือนักร้อง
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับตอนนี้คือคิดไว้ใช่ไหมครับก็เป็นได้ทั้งสองอย่างคือเราอยากได้คนที่ร้องเพลงเป็นมาแบบว่าโชว์ให้ทุกคนดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเราก็ list รายชื่อมาเรียบร้อยแล้ว
ก็มีรายชื่อมาแล้วบ้างบางคนก็ติดต่อไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าด้วยความที่มันเป็น11 11อะไรมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างแบบว่า หลายคนก็รับงานไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะติดอะไรเงี้ยแต่ต้องดู
ใกล้ตัวหรือไกลตัวคะ
ใกล้ๆตัวแหละครับไม่ไกลมาก
ก็คือผู้จัดการ
ก็พูดเยอะกัน ครับ
เห็นว่าจัด11เดือน11ทำไมถึงเลือกที่จะจัดวันนี้อะคะ
ครับ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นวันดีอะครับ คิดเองอะนะ <chuckles> 11 11อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าโอเคน่าจะเหมาะอะไรเงี้ย11 11อะไรเงี้ยแล้วก็บอกล่วงหน้าก่อนทุกคนก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวเราก็เข้าใจแหละว่าวันที่11 11อาจจะมีงานแบบอีเวนต์หลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามรีบประกาศบอกก่อนนะแล้วก็บอกเวลาชัดเจนว่าเราจะจัดช่วงนี้เวลานี้อะไรเงี้ยเผื่อทุกคนจะได้จัดสรรแบ่งเวลาถูกครับ
เหมือนภาพที่ออกมาเนอะแบบว่าลุคของเราเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเป็นแบบแซ่บไปหลายหลายรูปอยู่
ก็พยายามแบบฉีกลุคไปที่มันมีความหลากหลายที่เราไม่เคยถ่ายมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่ามันแซ่บไหมมันก็นิดนึงแหละมันอาจจะยังแบบได้กว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วแสดงว่าเตรียมใจได้เลยนะคะจะเห็นแซ่บกว่านี้
เหรอ <laughs> อ่ะก็รอดูครับว่าจะมาเป็นแนวไหนถ้าทุกคน request มาก็ไม่แน่เดี๋ยวเก็บไปพิจารณาครับ
พอเราโปรโมท fan meet ลงไปใน Instagram inter fan ก็เข้ามาคอมเมนต์อยากดูอยากดูอยากดูกันเยอะเป็นไงคะ ยัง inter fan ยังให้การตอบรับเราค่อนข้างดีเหมือนเดิม
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับหลายๆคนก็เหมือนเรียกร้องให้แบบว่ามีเป็นแบบว่าบัตรออนไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมา คุยกันก่อนกับทีมงานว่าเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะบินมาไม่ได้แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่ติดตามมา support มาตลอดครับ
เรียกว่า meeting นี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่นอน
ใช่ครับก็พยายามอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างที่ทุกคนอยากเห็นอยากดูก็จะจัดให้เต็มที่ครับ
อืม
เห็นว่าช่วงนี้เราแบบว่าฝึกร้องเพลงแบบว่าโหเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ช่วงนี้มันก็พยายามเลือกเพลงเลือกอะไรแล้วอะไรเงี้ยว่าเราจะร้องเพลงอะไรบ้างแล้วก็เอาเพลงนั้นไป work กับ ครูสอนร้องเพลงอะไรเงี้ยครับเพื่อที่เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวเพราะว่า fan meet เดี่ยวมันก็ค่อนข้างหนักนะครับเราเคยขึ้น fan meet มาที่แบบเป็น fan meet หลายๆคนอ่ะมันก็เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าทีเนี้ยมันต้องโฮเวทีคนเดียวคนเดี่ยวๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบว่า ร่างกายต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดครับ
เห็นช่วงนี้เราแบบว่าไปญี่ปุ่นบ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะทำอะไรบ้างคะ
ครับ นี่ก็คิดถึงญี่ปุ่นอีกแล้วครับเนี่ย <chuckles> อยากกลับไปอีกแล้ว
เหมือนไปทุกเดือนหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกเดือนขนาดนั้นครับช่วงที่ผ่านมาเหมือนมีเป็นแบบ fan meeting ที่มีทั้ง fan meet คู่ทั้งโตเกียวแล้วก็ที่โอซาก้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยว อีกไม่กี่เดือนก็คิดว่าน่าจะมีอีกน่าจะไปเจอกับทุกๆคนที่
เหมือนมีงานที่ญี่ปุ่นบ่อยๆตอนนี้เราภาษาญี่ปุ่นเราเป็นยังไงบ้างคะ
ญี่ปุ่นอีก ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน <chuckles> คือมันก็ได้แบบว่าคำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันยากไหมมันยากนะเพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับ
แล้วในแบบญี่ปุ่นเขาไม่สอนเหรอคะ
เขา
เขาสอนบ้างไหมคะในแบบ
ก็ไม่ได้สอนหรอกครับเพราะเขาก็พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกัน
ว่าจะมีโอกาสเขาจะมาแบบแฟนมีตที่ฟลุกที่ไทยไหมคะในแบบญี่ปุ่น
<chuckles> คือจริงๆเคยคุยกับเขานะว่าเขาอยากจะมาไทยในช่วงเดือนกรกฎาอะไรเงี้ยก็คือเดือนนี้ปะเนาะเดือนนี้แต่ว่าก็ยังไม่เห็นเขาว่าไงอะไรเงี้ยเขาคงเลื่อนไปก่อนก็หวังว่าเขาน่าจะแบบมาเร็วๆนี้แหละเพราะว่าแฟนๆชาวไทยหลายๆคนก็ติดตามแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
support เขาอยู่อะไรเงี้ย
เขามาหาฟลุกเหรอคะหรือว่า
ไม่เขามาเที่ยวครับแต่ส่วนงาน fan meet ฟลุ๊คเนี่ยก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวก็เชิญไปก่อนว่าแบบเขาจะมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าแสดงว่าอาจจะถ้าเกิดว่ามาก็อาจจะมีโอกาสเจอฟลุกใช่ไหมคะ
ครับ ก็คิดว่าครับเพราะว่าเหมือนเราไปเขาก็เหมือนแบบ ชวนเราไปเที่ยวอะไรอย่างงี้พอเขามาเราก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยหาวันแบบว่าชวนเขาไปเที่ยวแบบพาเขาไปรู้จักเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แฟนๆแซวกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะลูก
ครับ
อาฝากค่ะ
<laughs> ครับ ก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผมอมตะพันธ์สยองนะครับ Immortal Species นะครับก็เป็นภาพยนตร์ฝีมือคนไทย CG คนไทยแล้วก็นักแสดงคนไทยนะครับยังไงก็ฝากติดตามอุดหนุนภาพยนตร์ไทยกันเยอะๆนะครับฝากด้วยครับ